เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ วันนี้เราจะมาดูวัวกันนู่น วัวมีประมาณสามตัว ราคาพันห้า มีชื่ออีส้ม อีหวา แล้วก็อีกำไล แล้วตอนนี้ท่านผู้ชม นี่ก็คือบรรยากาศที่นานะ มัน มันสวยมากเลย คือ ไม่รู้จะพูดยังไง มันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก แล้วลมเย็นสบาย เหงื่อสิ ถึงกับมือเปียกเลย มา ตอนนี้ บรรยากาศมันเริ่ม แบบนี้แล้ว อ่ะ หลังจากนั้น